อ่ะนะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะกับคลิปการคลิปหนวดแนวทางสถิตินะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นะครับสามตัวบนเอ้ยโทษทีนะครับสองตัวเอ่อ สองตัวล่างเนาะโทษทีนะครับ อ่ะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ อ่ะคำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับสูตรในการคิดคำนวณนะครับ หลัก ร้อยบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกกันสองครั้งหลักหน่วย ล่างบวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสามบวกสามแล้วก็บวกสองนะครับ ห้าบวกกันสองครั้งเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า บวกสาม เป็นยี่สิบสอง บวกสามเป็นยี่สิบห้าบวกสองเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกหนึ่ง เจ็ด เจ็ด สองตัวล่างออกเจ็ด สองหลักสิบหน่วยล่างนะครับคือเจ็ด กับสองนะครับสูตรตัวคิดคำนวณนะครับเจ็ด กับสอง มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เจ็ดบวกกันสองครั้งเจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปด สิบแปดบวกศูนย์เป็นสิบแปด บวกหนึ่งเป็นสิบเก้า บวกสามเป็นยี่สิบสองบวกสามเป็นยี่สิบห้า บวกสองเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ นะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกเก้า หนึ่ง ศูนย์ สองตัวล่างออกสอง เก้านะครับหลักสิบหน่วยล่างคือสองกับเก้า นะครับสูตรที่คำนวณนะครับสอง กับเก้า มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เก้าบวกกันสองครั้งเก้า สอง สิบแปด หนึ่งบวกกันสองครั้งหนึ่ง สองได้สอง สิบแปดบวกสอง ยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นสามสิบ สามสิบบวกสามเป็นสามสิบสาม บวกสามเป็นสามสิบหกบวกสองเป็น สามสิบแปด นะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับสามตัวบนออกหนึ่ง ศูนย์ สาม สองตัวล่างออกศูนย์ หกนะครับหลักสิบหน่วยล่างนะครับคือศูนย์กับหกนะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับศูนย์ กับหก มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับท่านผู้ชม หนึ่งบวกกันสองครั้งหนึ่ง สองได้สอง สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกหกเป็น แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็น สิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับสามตัวบนออก สามศูนย์สาม ศูนย์สามศูนย์ สองตัวล่างออกเก้าศูนย์นะครับหลักสิบหน่วยเท่าดีนะครับหลักสิบหน่วยล่างคือแปดกับเก้าสูตรธุรกิจคำนวณนะครับแปดกับเก้า มานะครับพูดผิดพูดถูกใช่ไหม <laughs> ต้องขออภัยด้วยเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยเนาะ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับศูนย์บวกกันกี่ครั้งก็เท่ากับศูนย์ ศูนย์ บวกกับสามบวกกันสองครั้งเป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็น เก้า สิบเก้าบวกสามเป็น ยี่สิบสองบวกสองเป็น ยี่สิบสี่นะครับอ่ะเราก็จะได้นะครับ ห้า หก ห้า เก้า ห้า สอง ห้า สี่ หก เก้า หก สอง หก สี่ เก้า สอง เก้า สี่แล้วก็สอง สี่นะครับ สถิติฮานอย เด่น สองตัวล่าง วันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านที่เข้ามาทำการรับชมนะครับคลิปการที่กำหนดในวันนี้เนาะ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะในการ ทำคลิปครั้งต่อไปนะครับเนาะ โอเคก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนอกคลิปการคลิปนวลแนวทางสถิติสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ